สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคน
เจริญสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติเช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังเจ้าวาดวัดสาธิการาม จะได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่นางสาวอันเซาะนาแว ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ท่านเจ้าหน้าที่ตลอดถึงท่านผู้ฟังท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติ 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง เวลา 5:30 น.จนถึง 6 นาฬิกา จักได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ ตื่นเถิดเจ้าไทยอย่ามัวหลับไหลลุกขึ้นมาทำภารกิจของตนของตนนิสิตนักศึกษานักเรียน เราก็ได้ดูตำรับตำรา เตรียมในวันจันทร์ต่อไป วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 แรม 14 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง นี่ก็รายการธรรมะสู่สันติทุกเช้าของวันอาทิตย์ พระคุณเจ้าจากวัดสาธิการาม โดยการนำของเจ้าอาวาสวัดสาธิการามได้มาดำเนินรายการธรรมะสู่สันติ จึงก็ใช้เวลาประมาณ 25 นาที พูดคุยทักทายกับท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้อาจจะตรงกับวันเกิดของใครก็แล้วแต่ จึงขออนุโมทนาบุญ Happy Birthday to you ไปก่อน ฉะนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้กัลยาณมิตร ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองตรัง จัดให้มี การบิณฑบาต ถวายอาหารบิณฑบาต 1,000 รูป ก็นิมนต์มาจาก 14 จังหวัดภาคใต้ มาสู่ เมืองตรัง แต่เช้าวันนี้นี่แหมฝนมันตก อาตมามาเป็นระยะระยะนะฝนตก ก็กลางร่มมั่งไม่กลางร่มมั่งเปียกมั่งไม่เปียกมั่ง แต่ว่ายังข้องใจ ท่านสาธุชนที่คอยติดตามรายการธรรมะสู่สันติทุกเช้าโยมทุกเช้าของวันอาทิตย์ ถึงอย่างไรอย่างไรก็เปิดควังและก็ทำการทำงานไปด้วย เราก็จะได้ สองส่วนหนึ่งหานเราก็ได้ แล้วก็ได้ บุญได้กุศลได้สติปัญญา ในการฟังรายการธรรมะสู่สันติ วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่ายอดดีวันนี้นี่พูดถึงยอดดี คือมีดีครบทั้งสามชั้น คนเราถ้าหากว่ามีดีก็จริงแต่ถ้าว่ามีอย่างเดียวสองอย่างเนี่ยมันไม่ครบสามอย่างไม่ครบสามชั้น ก็แปลว่ามันยังขาดตกบกพร่อง จึงก็ทำอะไรอะไรเนี่ยก็เรียกว่าให้ครบสามครั้งแม้แต่เขาจะกล่าวนะโม ก็ยังสามครั้ง แล้วก็ เวลา พระให้ศีลก็ดีโยม สมาทานศีลก็ดีเนี่ย ตั้งแต่ พุทธังทุตะก็ยังสามครั้ง ธัมมังก็เช่นเดียวกันสังฆังก็เช่นเดียวกันก็เรียกว่าสามครั้ง จึงทำอะไรที่จะให้มันสุดยอดสุดยอดนี่ก็เรียกว่าให้มันครบถ้วนบริบูรณ์เมื่อครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็เรียกว่าทำส่วนใหญ่ก็ มันดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยแล้วไม่ขาดตกบกพร่องวันนี้ก็เลยถือโอกาสว่ายอดดีมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง เกิดมาดี เกิดมาดีก็หมายความว่า ดูลักษณะของคน มันครบอาการ32ว่าจะมีอะไรบ้างนิโยมก็ไปหา ข้อมูลในโทรศัพท์ก็ได้อะไรก็ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง32ประการนี่ เกิดมาดีเนี่ยนับว่าทุกคนนี่เหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าคนจนคนรวย ยากจนมั่งมีเหล่านี้เป็นต้นแต่ว่ามันเหมือนกันทุกๆคน ทุกเพศทุกชั้นทุกวรรณะ ครบอาการ32แปลว่าเกิดมาดี ที่เราเกิดมาดีนี่เพราะอะไรอ่ะเพราะมีบุญ มีบุญ เราเกิดมาดีแปลว่าทำข้อมูลไว้ดี แล้วก็เมื่อเกิดเป็นคนมาแล้วเนี่ยต้องขยับให้ได้เป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่า สัตว์ประเสริฐ ประเสริฐดีสมมติเราเกิดมาในขณะนี้จำได้หมายรู้ฟังรายการธรรมะสู่สันติแล้ว เรายังเป็นคนไม่ค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อยทำอย่างไรให้เรียบร้อยปฏิบัติศีลห้าสิ ปฏิบัติศีลห้า แล้วเราก็จะเป็นคนเรียบร้อยต่อไปภายภาคหน้า เวียนว่ายตายเกิดเพราะว่ายังไม่นิพพานยังไม่นิพพานก็แปลว่าต้องเวียนว่ายตายเกิด วัฏฏะสงสารไปเรื่อย ไปเรื่อยอาจจะเกิดมาครั้งแรกนี่ ฐานะค่อนข้าง รูปร่างร่างกายนี่แปลว่าเรียบร้อยครบถ้วนบริบูรณ์32แต่ถ้าเผลอเรอเนี่ยไปฆ่าสัตว์บ่อยๆฆ่าสัตว์บ่อยๆ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์น้อย อะไรก็แล้วแต่ ไม่แน่ภายภาคหน้าเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยจะไม่ครบ32ก็ได้ เรียกว่าอาการเนี่ยไม่ครบ32ก็ได้ ทุกวันโยมลองดูมันมีข้อมูลเยอะว่า แม้แต่ว่าเป็นคนเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เป็นคนแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยก็มันขาดตกบกพร่อง บางคนในจิตใจไม่ดี จิตใจไม่ดีคิดไม่ดีสอนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สุดท้าย ก็ ทำอันตรายกับตัวเองก็มีทำอันตรายกับผู้ใกล้เคียงก็มีแม้แต่บิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า ก็ยังทำได้เช่นเดียวกัน นั้นก็เรียกว่าข้อที่หนึ่งยอดดีเนี่ยก็ข้อที่หนึ่งเกิดมาดีเพราะมีบุญ ข้อที่สองนี่อยู่ดีอย่างมีคุณอยู่อย่างไรให้มันมีคุณนะ บางคนบางท่านเนี่ยเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ย ก็70บ้าง80บ้างสุดท้ายนี่ก็เรียกว่าตายไป แล้วไม่มีอะไรไม่มีคุณเลยแม้แต่ในครอบครัว แล้วกับส่วนอื่นๆเนี่ยจะมีคุณอย่างไร แม้แต่เข้ากับครอบครัวเนี่ยยังไม่มีคุณเลย ยังไม่ทำคุณประโยชน์เลย อาศัยคนอื่นทั้งนั้น บางคนบางท่านหนังสือก็ไม่เรียนความเข้าใจก็ไม่มีนู่นนี่ สุดท้ายเนี่ยแปลว่าคุณไม่มี คุณไม่มีเนี่ยเรียกว่าเปล่าประโยชน์จึงอยู่ดีอย่างมีคุณ อยู่อย่างไรบ้างปฏิบัติศีลห้า มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วเราประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณตรงไหนเป็นบุญเป็นกุศลวันนี้ก็ตักบาตรที่หน้าศาลากลางหลังเก่า โยมจะไปร่วมก็เจริญพร เหล่านี้เป็นต้นก็เรียกว่าอยู่อย่างมีคุณ กับครอบครัวในจุนเจือค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่ พอที่จะสามารถช่วยเหลือได้ บางทีตนเองนี่ก็ ค่อนข้างจะไม่ขัดข้อง อุปสรรคใดๆแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลคนใกล้เคียงมีอะไรดีๆแบ่งปัน แบ่งปัน เหล่านี้การแบ่งปันเนี่ยก็เรียกว่า มันเราอยู่ดีอย่างมีคุณเนี่ย คนนั้นก็มีบุญคุณกับเรานะคนนี้ก็มีบุญคุณกับเรา แล้วคนเหล่านี้ก็เรียกว่าอยู่อย่างมีคุณ ข้อที่สามเนี่ยท่านไปดีเพราะมีทุน ท่านจะเดินทางเนี่ยก็มีทุนแล้วไปต่างประเทศก็ มีทุนแล้วไปกรุงเทพไปตรงนั้นไปตรงนี้ก็เรียกว่ามีทุนแล้ว สุดท้ายเมื่อท่านล่วงลับไปเนี่ย ท่านไปดีเพราะมีทุนมีทุนในที่นี้ก็หมายถึงว่า มันเป็นรูปธรรมและเป็นนามธรรมบางสิ่งบางอย่างการปฏิบัติศีลห้าปฏิบัติศีลห้าให้มันเข้าอกเข้าใจทำให้มันเข้าถึงแก่นแท้ แล้วภายภาคหน้าเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยก็มันฐานะอะไรขยับขึ้นร่างกายอะไรมันทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเนี่ยเรียกว่าบริบูรณ์เพราะว่าท่านมีทุนแล้ว การมีทุนจึงก็เราสามารถที่จะทำโน้นทำนี้ได้เพราะว่าเรา ไปดีแล้วอย่างเพราะมีทุนแล้ว ประการต่อมาเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยเกิดมาดีเนี่ยเพราะมีบุญเนี่ย ก็หมายความว่า คือเกิดในตระกูลที่บิดามารดาเนี่ย เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิคนเป็นสัมมาทิฏฐินี่จะทำอะไรเนี่ย ก็ ทำที่มัน ทำแล้วตนเองมีความสุขคนอื่นเขาก็ไม่เดือดร้อน เสร็จแล้วปฏิบัติศีลห้า ไม่ ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่โกหกมดเท็จไม่ดื่มเครื่องมึนเมา เหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะมีสัมมาทิฏฐิเนี่ยเขา จะทำโน้นทำนี้บางคนนี่โอ้ย สมัยก่อนเคยไปบิณฑบาต ที่ อำเภอเมืองตรังเนี่ยสามแยกหมี สามแยกหมีนี่ก็ไปบิณฑบาต โยมก็มาใส่บาตร โยมบอกว่า วันนี้เนี่ยหนูแอบมาใส่บาตร ข้องใจ ไม่ได้ทำบุญนี่อยู่ไม่ได้ แต่เนื่องจากว่าสามีของดิฉันเนี่ย เขาไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาเขานับถือศาสนาอื่นจึงก็เลย หนีมาใส่บาตร ตักบาตรพระว่าไม่เป็นไรโยมอนุโมทนาโยมก็ใส่บาตร นี่ก็เรียกว่าต้องเป็นสัมมาทิฏฐินะถ้าหากว่าไม่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ก็ไม่มีทางที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยไม่มีทางจริงๆ จึงแปลว่าเราเนี่ยโชคดีที่มีบิดามารดาเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิ เรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยเรียกว่าไม่ห้ามช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยก็ไม่ห้าม บางคนบางท่านเนี่ยก็ ร่วมช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เหล่านี้วัดวาอารามก็เช่นเดียวกันค่าน้ำค่าไฟ จิปาถะนี่ก็โยมจะช่วยเช่นเดียวกันในเทศกาล ถวายเทียนพรรษานี่ก็ ค่อนข้างที่จะเริ่มแล้ว ค่อนข้างที่จะเริ่มแล้วเดือน7ขึ้นก็ประมาณ เดือนกับ15วัน เดือนกับ15วันนี่วันนี้นี่ก็ แรม14ค่ำแล้ว เดือน6ไม่กี่พรุ่งนี้ วันจันทร์นี่ก็เป็นวันธรรมสวนะวันพระแรม15ค่ำเดือน6แล้วเดือน7ก็จะขึ้นมา ในไม่ช้าอันนั้นว่าบิดามารดาของเราในตระกูลเนี่ย เป็นตระกูลที่สัมมาทิฏฐิ ข้อที่สองนี่มีดี มีดีเนี่ยต้องมี3ระดับ3ระดับมี3ข้อใหญ่ๆเรียกว่า ดีส่วนตัว คนบางคนเนี่ยถึงจะไม่ดีส่วนรวมก็จริง แต่ดีส่วนตัวดีส่วนตัวมีอะไรบ้างหนึ่งมีการศึกษา ในปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีการศึกษาเนี่ยโอ้มันยากนะมันยากสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแปลว่าอ่านออกเขียนได้ ก็ไม่เป็นไร สมัยนี้ก็ไม่เป็นไรเช่นเดียวกันแต่ว่ามันขาดไปอย่างแรงฉะนั้นว่าบางที จะทำโน้นทำนี้เนี่ยเขามีช่องให้เราได้ กรอกลงไปว่าดีส่วนตัวนี่ต้องจบ ปริญญาตรีป.ตรีหรือไม่ก็สายวิชาชีพ อะไรอะไรก็แล้วแต่ แปลว่าอ่านออกเขียนได้สามารถที่จะคำนวณ เรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ จึงว่า ต้องดีส่วนตัวก่อน ส่วนตัวเรียกว่าครบถ้วนบริบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ดีส่วนตัวก็ช่วยเหลือเกื้อกูลนู่นนี่ เรียกว่าช่วยเหลือในครอบครัวเท่านั้นแหละคนอื่นนี่ก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงแต่ว่าดีส่วนตัวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ประการต่อมาในดีส่วนรวมดีส่วนรวมบางคนเนี่ยก็สร้างฐานะในครอบครัวของตนเองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ จะช่วยเหลือเกื้อกูลใน ระดับหมู่บ้านในระดับตำบล ก็ทำอย่างไรบางทีลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน ได้รับ เลือกตั้งเข้ามานี่ก็มาทำดีส่วนรวม ส่วนรวมก็หมายถึงว่าในหมู่บ้านของเราดูแลลูกบ้านของเราเนี่ยให้มันเรียบร้อย เช่นมียาเสพติดนี่ก็ทำอย่างไรก็จัดวางแผน ทำอย่างไรนี่ก็ให้มันเบาบางลงถึงแม้จะไม่หมด ไอ้คำว่าหมดเนี่ยไม่หมดอยู่แล้วแต่ว่าทำอย่างไรให้มันเบาบางลงลูกหลานของเราเนี่ยไม่ติดยาเสพติด บางคนบางท่านเนี่ยก็อาจจะลูกคนอื่นไม่เป็นไรแต่ลูกของข้าพเจ้าเนี่ย แต่ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามันอยู่ติดตัวเราติดบ้านติดลูกของเราเนี่ย บางทีมันบ่อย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 พอเห็นบ่อยๆพอชักชวนบ่อยๆมันทำให้ดูมั่งอะไรมั่งอะไรจิปาถะเสร็จแล้วก็อาจ จะลูกของเราเนี่ยก็จะเผลอเรอไปได้เช่นเดียวกัน จึงก็ ต้องทำดีส่วนรวมไว้ตรงไหนก็ขาดข้องตรงไหนก็ขาดเหลืออย่างไรเนี่ยก็ดูอะไร สิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ ไม่สามารถที่ทำด้วยตนเองได้ก็อาจจะ รวบรวมข้อมูลอะไรต่างๆเสนอไปตามระดับ ขอความช่วยเหลือตรงนั้นตรงนี้ เช่นว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ย มันขาดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ต้องทำหนังสือไปหาท่านกำนัน ท่านกำนันก็ขยับไปถึงนายอำเภอ นายอำเภอก็ส่งไป ทางปลัดมั่งทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดเหล่านี้ ก็เรียกว่าดีส่วนรวม ประการต่อมาดีส่วนสังคม ส่วนสังคมเนี่ยไม่เป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ย บางทีนี่บางท่านเนี่ยก็เรียกว่า ทำดีส่วนตัวแล้วทำดีส่วนรวมแล้วก็ทำดีช่วยเหลือสังคม ตรงนั้นตรงนี้ทุกวันเนี่ยมันจิปาถะนะ คนที่ยังเดือดร้อนอยู่ก็มีเยอะ คนที่ฐานะดีก็มีฐานะดีก็มีปานกลางก็มี แต่บางคนบางท่านเนี่ยบางทีป่วยติดเตียงลูกหลานก็ไม่มีการศึกษาหาการหางานทำ มันก็ได้บางทีไปเก็บขวดขายเหล่านี้เป็นต้นมันก็ เป็นอาชีพที่ สุจริตนั่นแหละแต่ว่า มันเอาไปขายเนี่ยมันได้น้อยพอได้น้อยใช้สอยนี่ค่อนข้างจะมาก เห็นโทรทัศน์ ดูโทรทัศน์เนี่ย มีคุณยาย สมัยก่อนก็บอกว่าฐานะดีทุกวันนี่ไม่มีอะไรกินก็กินโฟม กินโฟมแล้ว นี่ก็มัน สังคมทุกวันเนี่ยก็มี มันก็มีเรื่องแบบนี้อยู่เยอะๆฉะนั้นว่าเราช่วยเหลือสังคม ข้อที่3เนี่ยได้อาศัยความดี ของบุคคลนี่แหละเมื่อท่านเสียชีวิตไปเนี่ยก็ได้ อาศัยความดีของผู้ตาย บางทีเนี่ยเราจัดงานศพอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น บางคนเนี่ยไม่รู้จักกับเจ้าภาพแต่ว่ารู้จักกับคนตาย คนตาย สมัยก่อนทำคุณงามความดีไว้มากทำคุณงามความดีไว้เยอะแยะ ในแผ่นดินนี้ทำในหมู่บ้านทำในตำบลทำในอำเภอ ทำในจังหวัดของเราช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นที่คนรู้จักนับหน้าถือตา เมื่อท่านจากไปนี่ก็มาทำบุญนิดสักหน่อยหนึ่ง นี่ก็มีนั้นเรียกว่าได้อาศัย ความดีของคนที่เสียชีวิตไปเพราะว่าท่านตอนมีชีวิตอยู่ ท่านสร้างคุณงามความดีอะไรต่างๆเหล่านี้ จึงก็เราสามารถที่จะไปร่วม เพราะว่าเห็นกับ คนที่ตายหรือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย เหล่านี้ก็เรียกว่าได้อาศัยคุณงามความดีของท่านผู้ตาย ประการต่อมาเรียกว่าได้อาศัยน้ำใจ ของผู้อยู่ บางทีน้ำใจของผู้อยู่เนี่ยโอ้ย ตอนที่ ไปเจอหน้ากันอะไรกันเนี่ยทักทาย ไม่เป็นคนที่ บางคนเนี่ยไม่รับแขกหน้าไม่รับแขกพอหน้าไม่รับแขกเนี่ยบางที มันเจอหน้ากันแล้วมันไม่อยากจะมองหน้า ฉะนั้นว่าหน้าเนี่ยก็ต้องให้มัน เป็นหน้าที่ทำให้มัน ดูแล้วมันเจริญหูเจริญตา แต่ถ้าหากว่าดูหน้าแล้วมันแหม มันไม่ไหวจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่าปรับปรุงแก้ไขเรียกว่าได้อาศัยน้ำใจของผู้อยู่ ก็คือลูกหลานนั่นแหละพ่อแม่เลี้ยงเรามาอะไรมาจนเติบใหญ่ แล้วก็ ทุกวันเนี่ยเราค่อนข้างที่จะช่วยเหลือตนเองได้แล้วเมื่อท่านแก่เฒ่าชราไปอะไรไป เราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลมีน้ำใจแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที เหล่านี้จึงบางคนบางท่านเนี่ยมางานศพเนี่ยก็ไม่รู้จักกับคนตาย แต่ว่าคนที่อยู่เพราะว่าเขามีน้ำใจ วันก่อนงานเราเขาก็มา วันนี้เราถือโอกาสเนี่ยไปงาน ที่ มันเกิดขึ้นงานเพื่อนเราอะไรเราเนี่ยเราได้อาศัยน้ำใจของผู้อยู่ ประการถัดมาเรียกว่าได้อาศัยความกตัญญูของลูกศิษย์ ของลูกศิษย์ลูกหา บางทีในความกตัญญูเนี่ยรู้คุณคนในตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญบางทีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ บางคนบางท่านเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือมาทั้งชีวิต หรือบางทีเป็นเจ้าอาวาสอยู่ทั้งเรียกว่าตลอดบางคนในบรรพชาเป็นสามเณรเสร็จแล้วก็อุปสมบทต่อมาเนี่ยอยู่ในวัด80 ปี 90 ปีนี่ก็เราเรียกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะฉะนั้นว่า ความกตัญญูกตเวทีตรงนี้ก็เรียกว่าได้อาศัยน้ำใจของลูกศิษย์ลูกหา ประการถัดมาเรียกว่าได้อาศัยความเสียสละของญาติมิตร ความเสียสละของญาติมิตรเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยความเสียสละโอ้ยบางทีเนี่ย เงินทองก็หายาก แต่ท่านเสียสละ บางคนบางท่านนี่ยังเสียสละเรื่องอื่นๆ ช่วยเหลือสังคมตรงนั้นตรงนี้บางทีเนี่ย งานกิจการมันเยอะ บางทีเนี่ยไปแจ้งตำรวจไว้ลงบันทึกไว้อะไรไว้แต่ว่าคดี มันไม่คืบหน้าไม่เดินหน้า สุดท้ายนี่ก็ไปพึ่งอาศัย ของ สื่อมวลชน บางทีก็ไป ให้เขาลงเควสลงไลน์ แล้วก็มีอยู่หลายคนหลายท่านก็ไม่อยากประกาศ บางทีเนี่ยก็ไปจับเขาตรงไหนก็เรียกว่าประสบความสำเร็จตรงนั้น นี้ก็เรียกว่าได้อาศัยความเสียสละของญาติของมิตรวันนี้นี่ก็ โยมกัลยาณมิตรศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองตรัง ได้นิมนต์พระมา14จังหวัดภาคใต้มารับอาหารบิณฑบาต ที่อำเภอเมืองตรังศาลากลางหลังเก่า ก็ฝนตกชุก ไม่รู้เป็นไร อาตมานี่ก็ได้รับกิจนิมนต์เช่นเดียวกันแต่ว่า นิมนต์ให้พระคุณเจ้าจากวัดสาลิการามนี่ไปแทนเนื่องจากว่าไปอำเภอหาดใหญ่ ไป ทำบุญที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา เกือบเข้าหาดใหญ่ไปสมัยก่อนนี่ก็อำเภอหาดใหญ่กับอำเภอบางกล่ำนี่ก็เป็นอำเภอเดียวกัน จึงทุกวันนี้ก็แยกไป นี่ก็เรียกว่าได้อาศัยความเสียสละของญาติของมิตรทุกคนทุกท่าน บางทีคนไม่เคยตื่นเช้าไม่เคยตื่นเช้าพอมาใส่บาตร อยู่ต่างอำเภอเนี่ยก็ต้องมาตีสี่ตีสามนู่นตีสี่ตีสามก็หุงข้าวหุงแกงเตรียมอาหารหวานข้าว อะไรอะไรไว้เป็นที่เรียบร้อยฉะนั้นว่าฝนตกด้วยอะไรด้วยนี่ก็อยากจะไปดูแลเช่นเดียวกันว่า มันเกิดครบถ้วนบริบูรณ์หรือเปล่า แหม ช่วงนี้อากาศบรรยากาศเนี่ยมันหนาว มันเย็นฝนตกตกทุกวันช่วงนี้ฉะนั้นว่าโยมต้องดูแลสุขภาพ ร่างกายของโยมด้วยนะฉะนั้นว่ารายการธรรมะสู่สันติในวันนี้ ยอดดีเนี่ย ยอดดีคือ มีดีต้องให้ครบ3ชั้นเช่นเดียวกันจึงได้บรรยายมาครบถ้วนบริบูรณ์แล้วจึงขออนุโมทนาบุญของอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามปฏิสถานอุณโบสถวัดสาธิการามจุลบันดาลประทานพร ให้ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญพุทโธพุทธังกมิรตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมัง กมิรตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆังกมิรตังนะสังฆังสังโฆพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวเป็นของ ไหลมาเตมานะชาลิติสิวลิติรักกุณังเอตังโสติลาภังพระวันตุเม พุทโธโภคาลามาเงินมีธัมโมโภคาลามาเงินมีสังโฆโภคาลามาเงินมีขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะชาลิติตลอดกาลนานเทอญ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทนเพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกลัวมัวเมาเคล้าไป